สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง E nine Pay Thailand YouTube Channel อย่างเป็นทางการนะคะ เอ่อ ก็เราห่างหายกันไปนานมากสำหรับคอนเทนต์ใน YouTube เนาะ วันนี้เราจะกลับมาทำกันอีกครั้งหนึ่ง โดยคอนเทนต์แรกสำหรับช่องเราก็เป็นเรื่องที่กำลังฮอตฮิตกันอยู่มากๆในช่วงนี้นะคะสำหรับเอ่อหลายๆท่านคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีใต้เนาะ ตอนนี้ เป็นประเด็นร้อนมากๆสำหรับเจ้านี่เลยหวยขูดนะคะ หรือว่าสปีโต้ชื่อภาษาเกาหลีเนาะ ก็สำหรับวันนี้เนาะเราก็จะมาแนะนำ เจ้าตัวหวยขูดตัวนี้นะคะ ให้ ท่านที่ดู channel ของเราอยู่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักสงสัยแล้วก็อยากลองเล่นบ้าง วันนี้เราจะมาแนะนำให้ทราบกันเนาะว่าเจ้าหวยขูดตัวนี้มันคืออะไร แล้วมันต่างกับหวยปกติที่เป็นกระดาษที่เป็นซื้อเรียงเป็นเลขๆยังไงนะคะเอ่อมาเริ่มกันที่เจ้าตัวแรกเลยเนาะตัวที่มีคนถูกรางวัลไปก็สำหรับตัวนี้นะคะจะราคา หนึ่งพัน วอน ก็คือเรียกเอ่อเวลาที่จะไปซื้อเนี่ยเราก็จะเรียกว่าสปีโตชอนสปีโตชอนวอนโอเคก็ ตอนนี้ที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดนะคะก็จะมีตัว สีชมพูแล้วก็ตัวสีเหลืองนะคะอ่าต่างกันยังไงคือตัวสีชมพูนะคะมันจะเป็นรอบที่หกสิบส่วนตัวสีเหลืองเนี่ยนะคะจะเป็นรอบที่หกสิบเอ็ดเนาะก็ เหตุผลที่เราซื้อรอบหกสิบเอ็ดมาเพราะว่ามันเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะเพิ่งออกมาเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะทำให้รางวัลใหญ่ๆอ่ะยังเหลือครบ แต่ว่ารอบสีชมพูที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยเขาถูกกันไปอ่ะตอนนี้รางวัลใหญ่อ่ะเหลือไม่เยอะแล้วค่ะทุกคนเอ่อรางวัลใหญ่ห้าร้อยล้านวอนนะคะเหลืออยู่แค่สองใบหรือไงนี่แหละถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็รางวัลเล็กๆก็เหลืออยู่ประมาณแค่ สี่ห้ารางวัลนะคะเราเลือกตัวนี้มาเพราะว่ารางวัลใหญ่ห้าล้านห้าร้อยล้านวอนเนี่ยเหลืออยู่เก้าใบแล้วก็เอ่อยี่สิบล้านวอนเนี่ยเหลืออยู่ตั้งสี่สิบห้าใบนะคะเพราะฉะนั้นเส้นทางเศรษฐียังเปิดกว้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะราคา สองพัน วอนหรือเรียกว่าสปีโตอีชอน ก็ ตัวนี้ ราคาแพงกว่าเพราะว่าถ้าถูกรางวัลนะคะรางวัลที่หนึ่งจะได้พันล้าน พันล้านเลยนะคะ นั่นแหละการซื้อหวยอ่ะคือยังไงมันต้องใช้เงินสดในการซื้ออยู่แล้วเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยวิธีการถ้าเกิดว่าไปที่ร้านขายหวยหรือว่าเอ่อเพียวในจอมร้านสะดวกซื้อที่เป็นสาขาที่ขายหวยนะคะวิธีการไปพูดก็บอกว่า สปีโต to sale เอ่อเขาก็จะถามว่าเอ่อต้องการ แบบราคาเท่าไหร่เพราะมันมีหลายแบบนะคะมันจะมีแบบห้าร้อยวอนด้วยแต่ว่า วันนี้เรามานำเสนอเป็นแบบชอนวอนพันวอนแล้วก็สองพันวอนเท่านั้นนะคะก็เราก็พูดได้เลยถ้าต้องการแบบนี้นะคะก็สปีดชอนวอนจูเซล กี่ใบก็ว่าไปนะคะแล้วก็ถ้าต้องการแบบนี้ก็บอกว่าสปีดอีชอนวอนจูเซล ก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะว่าเราจะหาซื้อลอตโต้หวยขูดอย่างนี้ได้ยังไงนะคะก็วิธี search หาง่ายๆเลยก็เข้าไปที่แอป Naver Map เนาะทุกคนดาวน์โหลดมาใน App Store หรือ Play Store ก็ได้นะคะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ Naver Map ก็คือแอปมันจะมีภาษาอังกฤษนะคะทุกคน เราก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าลอตโต้อย่างนี้ มันก็จะขึ้นมาเลยนี่อย่างแถวออฟฟิศเรานะคะก็มีหลายที่เลย มีตรงนี้ใกล้ๆสถานีโซนเดบกุยอกหนึ่งที่แล้วก็มีตรงนี้มีข้างหลังอีกที่หนึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปซื้อกันตรงนี้เพราะว่าใกล้ที่สุดเนาะ นี่นะคะก็จากหน้าออฟฟิศพวกเราไปก็ร้านลอตโต้อยู่ฝั่งนู้น 저기 스피도 천 원 하나 오백 원 두 장이고
오백 원짜리는 없고
오백 원짜리 없어요? 그러면
천 원, 이천 원짜리.
이천 이천 원짜리 하나고 천 원짜리 두 장.
이천 원짜리 하나, 천 원짜리 하나.
네 ไม่มีแบบห้าร้อยวอนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขูดกันเลยดีกว่านะคะเริ่มที่ชอนวอนเนาะ วิธีเล่นก็คือใช้เหรียญหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะที่สามารถขูดได้ แผ่นแรกมาก็ถูกกินแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้เนาะทุกคนมันจะมีสี่ช่องแล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องรางวัลคือ ถ้ามันรูปที่ออกมาเป็นรูปตรงกันนะคะจะถูกรางวัลไปเลยก็คือรางวัลสำหรับชอนวอนนะคะมันจะมีสี่รางวัลเอ่อห้ารางวัลก็คือรางวัลที่หนึ่งได้ไปโอออกห้าร้อยล้านวอนรางวัลที่สอง ยี่สิบล้านวอนนะคะรางวัลที่สาม หนึ่งหมื่นวอนรางวัลที่สี่ ห้าพันวอนแล้วก็รางวัลที่ห้าชอนวอน หนึ่งพันวอนนะคะ 이것도 낙첨이에요 รูปไม่ตรงกันอีกแล้วนะคะไม่เป็นไรมา เรามาดูที่ตัวนี้กันก่อนนะคะตัวนี้อีชอนวอนเนาะก็คือมันจะมี หกเกมก็คือขูดให้มัน ขูดทั้งหมดนั่นแหละ เดี๋ยวเราลองขูดกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบาย อันนี้จะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยอันนี้จะไม่ใช่รูปนะคะอันนี้จะเป็นตัวเลขเนาะ หนึ่งเกมมันก็จะมีสามแถวอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าในหนึ่งแถวนั้นน่ะตัวเลขมันออกมาตรงกันทั้งสามตัว เราก็จะได้รางวัลไปเลยแล้วซึ่งเราก็จะมาต้องมาขูดตรงช่องรางวัลอีกเนาะว่ารางวัลเลขที่ออก อีชอนวอนใบนี้ถือว่าคืนทุนนะคะ ก็อย่างใบนี้เนาะที่เราถูกรางวัลแล้วนะคะ วิธีขึ้นเงินทำยังไงนะคะสำหรับคนที่ถูกรางวัลตั้งแต่หนึ่งร้อยล้านวอนขึ้นไปเนาะต้องไปขึ้นที่สลากกินแบ่งของเกาหลีนะคะ ซึ่งสำนักงานเขาก็จะตั้งอยู่แถวๆกังนัมนะคะ ถ้าสมมุติว่าผู้โชคดีเกิดฟลุกถูกรางวัลขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะก็ มันจะมีเบอร์โทรให้ติดต่อตรงนี้นะคะ เราสามารถโทรถามรายละเอียดได้เลยเนาะส่วน คนที่ได้รางวัลตั้งแต่ ห้าหมื่น วอนจนถึงร้อยล้านวอนก็คือร้อยล้านวอนขึ้นไปอ่ะต้องไปที่สลากกินแบ่งใช่ไหมคะแต่ถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านวอนลงมาถึง ห้าหมื่น ติดต่อได้ที่ธนาคารนงฮยบนะคะ สาขาไหนก็ได้ทั่วประเทศเลยติดเออก็ถือใบที่ถูกรางวัลเนี้ยเข้าไปแล้วก็บอกว่ามาขอขึ้นเงินนะคะ ส่วน เนี่ยอย่างของเรานะคะรางวัลเล็กๆน้อยๆตั้งแต่รางวัลที่สี่ถึงหกลงมาเนี่ยถ้าถูกแค่ไม่กี่ใบอย่างเงี้ยนะคะติดต่อไปที่ร้านที่เราซื้อได้เลย ร้านขายลอตโต้ทั่วประเทศนะคะก็เมื่อกี้เราไปซื้อมาใช่ไหมเราเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นเงินที่นั่นแหละ ได้มา สองพัน วอนนะคะ <laughs> สำหรับท่านไหนนะคะที่ดูคลิปเราแล้วนะคะแล้วก็ลองไปซื้อหวยขูดมาลองเล่นตามเนาะแล้วถ้าเกิดถูกรางวัลได้เป็นรางวัลใหญ่แล้วอยากส่งเงินกลับบ้านทำยังไงอ่ะเข้าโฆษณานะคะก็เอ่อ e ไนน์ Pay นะคะเป็นแอปโอนเงินกลับไทยแล้วก็ใช้โอนในเกาหลีก็ได้เนาะคือแอปเราทำได้หลายอย่างมากๆแต่ว่าหลักๆเลยพ่อแม่พี่น้องที่ใช้งานแอปเราอยู่จะใช้โอนกลับต่างประเทศนะคะนี่หน้าแอปก็จะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือว่า Play Store ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่า e ไนน์ Pay นะคะเข้าไปที่แอปมีภาษาไทย สมมติถูกรางวัลมาได้เงินเยอะมากอยากส่งเงินกลับไปให้ที่บ้านก็สมัครสมาชิกกับเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมเพียงแค่ ห้าพัน วอนเนาะโอนกลับไทยไม่หักปลายทางนะคะถ้าเกิดว่าสงสัยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะสำหรับคอนเทนต์แรกของ e ไนน์ Pay Thailand นะคะหวังว่าจะถูกใจทุกๆท่านแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ สำหรับเจ้าหวยขูดตัวนี้นะคะโอเคเจ้าหวยขูดตัวนี้เนาะ ส่วนตัวคิดว่าเล่นเอาสนุกสนุกได้เนาะหรือว่าถ้าใครจะหวังรวยก็ได้เช่นกันเนื่องจากว่า เอ่อมันจะแตกต่างจากหวยที่เป็นตัวเลขใบใบกระดาษทั่วไปตรงที่ว่าหวยตัวนั้นน่ะมันจะออกทุกๆวันเสาร์ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยระยะเวลาการขายอ่ะเขาขายจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมปีนี้เลยนะคะแล้วก็ออกรางวัลได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีหน้าเลยเพราะฉะนั้นน่ะคือก็วันไหนอยากลองเล่นอยากมาขูดเล่นๆเอาสนุกสนุกก็สามารถซื้อมาลองเล่นตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้เนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะมาพบกันใหม่คลิปหน้ามาคอยติดตามกันว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย